ทะเลาะอืม
เลาะอะไรกันบ่อยขนาดไหนคะ
ก็ไม่ถึงกับบ่อยค่ะก็ได้ยินบ้างเป็นแต่ได้ยินแต่เสียงปืน
ยาเขาพี่ขอสายหน่อย
อืม
แต่ก็เรื่องทะเลาะวิวาทนี่ไม่ได้ยินเลย
หมายถึงว่าเวลาทะเลาะกันจะได้ยินเสียงปืนขู่ขึ้นฟ้ายิง
ก็ยิงค่ะ
หลายครั้งไหมคะ
บ่อยไหมคะ
บ่อยไหมก็เดือนหนึ่ง2ครั้งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
ล่าสุดเมื่อไหร่นะครับพี่
เดือนที่แล้ว
แล้วเวลายิงนี่คือยิงรัวเลยไหมคะกี่นัดได้
ประมาณ4นัด3 4-5นัดประมาณนี้
เอาแล้วชาวบ้านทำไงคะนะตอนนั้น
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมัน
ชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ชินแล้วชินแล้ว
นิสัยพฤติกรรมเขาเป็นคนแบบอารมณ์ร้อนแบบนี้โดยตลอดเลยไหมคะ
ที่เคย อารมณ์ร้อนเขาจะเป็นเฉพาะในครอบครัวเขาอย่างเดียวเขาไม่เคยออกมาอาละวาด
อืม อืม
อืม
เขาไม่เคยยุ่งกับใคร
เห็นบอกว่าสาเหตุส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลูกทำไมคะ
น่าจะเป็นปัญหาครอบครัวค่ะไม่แน่ใจ
เห็นบอกไปตามลูกถึง
ประมาณว่าไปตามลูกแล้วก็ขี่รถตามลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณตำรวจก็จะเป็นคน แผนกพาหนีช่วยแบบว่าดันไม่ให้มีเกิดความรุนแรง
อืม อืมอืม
เราพอทราบสาเหตุไหมคะว่าทำไมเขาต้องไปตามหรือว่า
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะเขาไม่เคยออกมายุ่งกับใครเลย
อืม
เขาอยู่บ้านกับใครคะครอบครัวนี้ที่บ้านมีภรรยามี
น่าจะมีหลายคนค่ะเพราะว่าบางทีเวลาที่มีปัญหาจะมีคนเยอะประมาณก็ไม่ถึงกับหลาย4คนประมาณเนี้ย
เห็น เห็นบอกว่าชาวบ้านแตกตื่นมากเวลาเขาขับรถเข้าออก
ค่ะอันนี้น่ากลัวอันนี้คือเป็นภัยสังคมสำหรับเพราะว่าถ้าเรื่องปืนเนี่ยส่วนมากชาวบ้านเขาจะไม่ค่อยเห็นกัน
อืม
อืม
ค่ะได้ยินแต่เสียงแต่ถ้าเป็นการขับรถนี่คือค่อนข้างอันตราย
ยังไงคะ
ยังไงคะ
เขาจะขับเร็วเลยคือชนก็คือเสียชีวิตเลย
อ
อืม
แล้วเขาก็จะไม่ได้ขับรอบเดียวเขาจะขับเข้าขับออกขับเข้าขับออกเหมือนเขาตามหาใครสักคนอะไรอย่างนี้
ืม อืม
ลูกเขาหรือว่าคนในบ้านเนี่ยเคยมาคุยกับคุณพี่หรือชาวบ้านคนอื่นไหม
ไม่เคยวิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือตรงหัวมุมนั้นอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าคุณตำรวจก็มาช่วย
ใครคะลูกเหรอคะวิ่ง
ค่ะลูกวิ่ง
เขามาบอกว่าอะไรคะ
เขาก็แบบหลบประมาณว่าช่วยหลบตามซอกรถอะไรอย่างงี้
อืม
เราเคยถามไหมว่าทำไมพ่อต้องแบบคอยทำร้าย
ไม่ค่ะไม่เคยยุ่งเลย <chuckles> ดูห่างๆเพราะแต่ก่อนก็ไม่ถึงขั้นยิงปืนไงมาหลังๆก็จะหนักขึ้น
อืม เหตุอืม ค่ะ เอยเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นี่สะสมมานานกี่ปีแล้วเนี่ย
เห็นเขาว่าเป็นตั้งแต่ช่วงโควิด
อืม
อืม
ช่วงโควิด แต่ว่ามาช่วงยิงปืนเนี่ยเป็นช่วงหลัง
อืม อืมแต่เขาอยู่กันมา30 ปีแล้วเหรอคะบ้านหลังนี้
ๆน่าจะประมาณนั้นแต่ก่อนที่เขาได้ยินข่าวนะคะเขาเป็นคนใจดีมาก
อืม
เวลาแบบในซอยมีงานเขาก็จะร่วมมือทุกครั้ง
ค่ะ
เขาก็มาอาจจะมาช่วงหลุดๆช่วงหลัง
อืมรู้ไหมว่าป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคะ
รู้ค่ะก็เห็นเขาว่าป่วยกัน
ทั้งคนเดียวหรือว่าไงคะ
ก็คนเดียวค่ะเห็นเขาว่าป่วยได้ยินแต่ข่าว
อืม
ว่าเขาป่วย